สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมสุ่มเจอเอ่อตัวอัศวินตัวใหม่นะผม หลายๆคนอยากให้ผมลองจู๊ตัวนี้ให้ดูนะผม แล้วผมก็จะมาสรุปว่าตัวนี้มันโหดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยตอนโดนไล่ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เขายังไม่ไล่ผมนะครับผม ก็จะบอกว่าตัวนี้มีจุดเด่นจุดด้อยอยู่ แล้วก็มีวิธีการแก้ทางอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับตัวอัศวินตัวใหม่ของเรา บางคนก็อาจจะมองว่ามันโหด บางคนก็จะบอกบอกว่ามันไม่เท่าไหร่นะ ผมจะเก็บพลังงานไว้ใช้กับเครื่องหน้า เหมือนเพื่อจะลากมาไปเนี่ย โอ้โห ลากมาจริงด้วย โอเคครับผม สำหรับการอ่าจุกตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวลูกน้องมันนะครับผม คือลูกน้องเขาเนี่ย จะเดินเหมือนบอทเลยนะ ใครที่เคยเล่นกับบอทบ่อยๆ ก็น่าจะรู้นะผมว่าลูกน้องมันจะเดินลายแบบไหน ก็คือเราข้ามหน้าต่างอะไรมันก็จะข้ามตามทุกอย่างเลยนะผม นี่ไง เห็นไหมโอ้โหเขาเปิดแม่นด้วยไง ตัวนี้จะได้เปรียบตรงที่เขาสามารถเดินดักเราได้นะผม เราต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะ เห็นว่าเขาสามารถเดินดักเราได้เห็นปะ โอ้โห แบบนี้เราน่าจะพอได้อยู่มั้ง ต้องหลอกกระโดดนะผม โอเค อุ้ย โอ้โห ได้เฉย ฉีกเลยครับผม ต้องฉีกนะ ตอนนี้ลูกน้องเขาหายแล้วนะครับผม ก็คือกลายเป็นตัวเดินดินปกติ อย่างนั้นเราก็ต้องเล่นเหมือนปกติเลย เขาก็ต้องรอ cooldown เหมือนกันนะครับผม เขาไม่สามารถเปิดได้รัวๆเหมือนกันนะ ก็ต้องรอ cooldown นิดนึงนะครับผม ตอนนี้เราก็น่าจะ cooldown เสร็จแล้ว เนี่ยรอบวนแบบนี้เขาจะชอบปล่อยนะครับผมเฮ้ยนี่ไง โอ้โห ปล่อยตรงนี้แล้วผมก็โดนไล่ไง เนี่ยครับผม คือเขาจะสามารถ โอ้โห แบบนี้ น่าจะโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเขาต้อนเราเข้า map ขอบ map แบบนี้ได้เขาเขาจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับผม โอเค ต้องเสียตายยากกว่าทุกคน ตายไปก่อน โอเค อุ้ยอ๋อติด <laughs> อย่าติดดิ อย่าติด อย่าติด โอเค เราวนไม่ค่อยได้ครับผม เนี่ย ถ้าเขาเหมือนจะปล่อยแล้วก็ฉีกครับผม พยายามฉีกบ่อยๆนะ ถ้าเจอตัวเนี้ย คือถ้าเราไม่ฉีกเราอาจจะโดนเองได้ เพราะว่าเขาสามารถวิ่งจากเราได้ไง โอเค อุ้ย ตรงนี้ไม่มีไม้เหรอ โอ้ แย่แล้ว แบบนี้แย่แล้ว หลอกกระโดดได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ด้วย <laughs> เรียบร้อย โอ้โห นึกว่าตรงนี้มีไม้ไง ถ้าตรงนี้มีไม้จะอุ่นใจกว่านี้ สวยเพื่อน แล้วเขาก็จะซ้ำผมใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมบล็อกให้ โอเค เอาไม่วิ่งเข้าไม้อะ โอ้โห ไม่ได้แล้วเนี่ย โอเค ต้องออกก่อน ให้เขาตีไปก่อนนะ เขาไม่วิ่งเข้าไม้ด้วยผม ถ้าเราไปเราอาจจะล้มได้ เรายังไม่อยากใช้แทงหลังนะ โห เราเหมือนจะ <laughs> ลากมาด้วยนะ เอ่อ คนที่เจอตัวนี้คิดเห็นอย่างไรกับการที่แบบเจอตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม อุ้ย โอ้ทันไหมเนี่ย ตายไปก่อน โอ้โห สวยเพื่อนเมื่อกี้แบบผิดพลาดเล็กน้อยนะผม เอาไม่ฮิวเหรอ โอเคฮิวก่อน คือสำหรับคนที่เจอตัวนี้บ่อยๆแล้วก็จุกได้กันหรือเปล่านะ สามารถพูดคุยคอมเมนต์ได้นะครับผมผมคิดว่าตัวนี้ก็ ในมุมมองผมผมว่ามันก็โหดเอาเรื่องอยู่นะ เป็นตัวที่เล่นง่ายด้วยนะครับผมสำหรับอัศวินเนี่ยนะ สวยครับผมฮิวแบบฮิวนานจัดๆเลย โอเคเดี๋ยวผมก็ปั่นไฟบ้างดีกว่า คือเราจะไม่ปั่นไฟก็เป็นไปไม่ได้เลยนะผม เขามีโทเทมกรีดนะครับผมลืมบอกเลย มีโทเทมกรีดแล้วเราต้องหาโทเทมไฟก่อน อยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่มีว่ะ โอ้โหคือด่านนี้หาโทเทมยากมากนะเพราะว่ามันจะกลมกลืนไปกับพวก กอข้าวอะไรพวกเนี้ย เขาจะเดินผ่านผมไปปะ เดินผ่านไปอ้าวโอ้โหได้ยินด้วยเจ็ดสิบสามหนึ่งที <laughs> หลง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 กอข้าวโพด หลอกไปหนึ่งที แล้วก็หลอกอีกหนึ่งทีอืมไม่ได้วะโล่งจัดเลย บ้านเล็กเหมือนจะไม่มีไม้ปะโอ้มีอยู่โอเคนึกว่าไม่มีไม้นะ เราฉีกเลยครับผมเราจะไม่วนนะ การเจอตัวนี้เราพยายามอย่าวนนะผม โอ้ยตัวนี้ได้ไปเนี่ยแต่ว่าอย่าฉีกมั่วนะผมถ้าฉีกมั่วก็อาจจะโดนได้โอเคฉีกเลยเห็นปะเขาเหมือนจะวนแล้วก็จะปล่อยตัวไปดักเรานะแต่เราฉีกมาก่อนละ เนี่ยเราจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับผม ก็ฉีกเลยฉีกยาวๆอย่าอย่าวนกลับมา <laughs> เนี่ยผมฉีกยาวๆเลย โอเคตอนนี้เหมือนจะเลิกไล่แล้วปะ โอเคเหมือนจะเลิกไล่แล้วเดี๋ยวเราวิ่งไป ฮิวแถวๆบูนตรงนั้นก่อนแล้วกันเพื่อนมีบูนด้วยนะ นานๆทีจะเห็นคนเอา perk โทเทมบูนมา โอเคขอฮิวประมาณนี้น่าจะได้อยู่ โอเคแล้วก็ไปปั่นไฟตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวนะ เหลือแค่เครื่องเดียวเท่าไหร่ ตัวนี้ถ้าเจอคนที่เล่นช่ำๆหน่อยก็รับมือเอายากอยู่เอ้ยโห <laughs> มา แล้วผมก็หลอกเอ้ยโอเคเขาดักว่ะต้องฉีกปะเนี่ย โอ้โหฉีกผิดชีวิตเปลี่ยนเจ็ดสิบสองหน่อยไหม โอเคเจ็ดสิบสองได้อยู่ <laughs> นี่ครับผมอ้าวเราเพื่อนติดไปเลย ติดไปเลยแล้วกัน ต้องพับหรือเปล่า แล้วผมพับไปเลยไง โอเคพังไม้แล้วก็ฉีกครับผม ฉีกไปเล่นบ้านเล็กได้อยู่ผมจำได้ว่ามีไม้อยู่นะ ปล่อยลูกน้องหรือเปล่าเฮ้ยโอเคเขาปล่อยลูกน้องนะ ปล่อยลูกน้องมาดักทางไหนก็ไม่รู้ มันจะดักฝั่งซ้ายฝั่งหน้าเอ่อตรงหน้าต่างครับผม แต่ว่าผมไม่โดดไปไง โอเคเหมือนจะทิ้งแล้วนะ ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรวะ <laughs> ผมแค่อัดตรงเอ่อเพราะว่าผมเจอตัวนี้นะเพราะว่านานๆผม นานๆเจอทีอะ โหแล้วเขาโดน เพื่อนเขาโดนไง ประตูเหมือนจะเปิดยังไม่เสร็จเลยมั้งนะใช่ปะมีคนเปิดต่ออยู่ เดี๋ยวไว้อ้าวโดนแล้วนะเดี๋ยวไว้ <laughs> เดี๋ยวไว้โดน เรียบร้อย เออยังไม่โดนตีนี่หว่านึกว่าโดนตีไปแล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้นะ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้จุกเท่าไหร่วะ แต่ว่าก็เป็นตาแรกที่ผมสุ่มเจอนะ เฮ้ยโอ้ ตัวลาดตระเวนเขาจะมาลาดตระเวนหน้าประตู ไม่เป็นไรผมเปิดประตูนี้รอ เดี๋ยวเพื่อนเปิดเลยเหรอ สงสัยน่าจะโดนบีบออกหน้าประตูแล้วผมก็เลยเปิดเลย โอเค ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผม เพราะว่าตอนนี้จบเร็วไปนิดนึงเพื่อนปั่นไฟเร็ว ผมก็จะเจ็ดสิบสอง Moonwalk โชว์หนึ่งที <laughs> โอเคออกเลยดีกว่า โอเคครับผมเราไปต่อเกมที่สองกันเลยดีกว่า เกมนี้เหมือนจะจบเร็วไปนิดนึง ผมต้องไปช่วยใช่ไหมบอกผมที แต่ผมอยู่ไกลมากเลยนะ โอ้แล้วมีสวิตช์คนตายอีก ผมต้องไปช่วยเหรอ เดี๋ยวขอเดินเก็บตายยากก่อน โอเค ผมเดินไปช่วยก็ได้ บอกว่าจะมีคนดึง ไม่มีคนดึงตัดหน้านะ โห อยู่ไกลจัด เราเพื่อปั่นไฟไปเพื่อน เดี๋ยวผมไปดึงเอง เหมือนเขาจะไล่เพื่อนอยู่ซ้ายบนนะครับผม เราก็สามารถไปดึงได้ โอเค อีกานี่ก็ไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันนะ คือนานๆทีจะเจออีกา แต่ว่าเจอทีไรก็กระตุกทุกทีเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยวผมไปรอ save คนนู้นดีกว่าปะ ไม่ฮิวอ่ะเพื่อน อ๋อไม่ฮิวด้วย งั้นผมก็ปั่นเครื่องนี้ไปก่อนเลย ตอนนี้ยังห้าเครื่องอยู่เลยนะ โอ้โห ผมว่ามาแน่วะ นี่ไง เขาปล่อย skill มาหาผม น่าจะเดินมา เพราะเมื่อกี้อีกาเฉี่ยวผมเลยครับผม พังเครื่องเปล่า โอเคพังเครื่อง ผมไปเลย เขาน่าจะเห็นผมอยู่แล้วอะไม่น่าจะเนียนนะผม ก็โดดไปก่อนมา ถึงเวลาจูของเราแล้ว ถึงเวลาจูของเราแล้ว สเต็ปลักไก่ไปหนึ่งที <laughs> ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะพวก เอาไง โอเค มาทางนี้ แล้วก็หลอกพับไม้ไปหนึ่งที ฉีกเลย ถ้าเจออีกาผมแนะนำให้ฉีกเนี่ยผม เนี่ยพยายามเชื่อมแมสสองแมสให้เล่นด้วยกันได้นะ เราจะเล่นง่ายมากขึ้นนะผม ถ้าเราไปฝืนวนเราอาจจะโดนอีกาเขาได้นะ เฮ้ยอยู่ไหนวะไม่หลอกไฟ ไม่รู้ตีอะไรฉีกเลยครับผม เนี่ยเห็นปะเราจะเชื่อมแมสสองแมสเข้าด้วยกัน เราจะเล่นได้นานมากขึ้นนะผม เหมือนเขาวางอีกาปะโอ้โหเกือบโดน เกือบโดน ฉีกเลย เราเล่นสองแมสนะผม เล่นสองแมสให้มันเชื่อมกันให้ได้เฮ้ยโอ้โหรอบนี้โดนปะไม่น่ารอด ต้องขจัดก่อน น่าจะยัดปะผมว่า นี่ไงยัดจริงด้วย อุ้ยอ๋อส่องไฟไม่ได้ อืมมันปุ่มมันทับกัน ต้องไปปรับใหม่ละ ไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วเนี่ย โอเคต้องฉีกออกกัน โอเค ยังไม่โดน ยังไม่โดน อุ้ยหมายตรงนี้ไม่มีหรอ โอ้หวังว่าแมททึบจะไม่ใจร้ายกับเรา แมททึบขอร้อง โอเคมีอยู่ สวยแล้วผมพับเลย <laughs> ใครเขาวนกัน เอาไงเอ้ยโอ้โหมาทางนี้ไม่เห็น โอ้โหผมไม่เห็น หมุนเจ็ดสิบสองนี่เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามก็หลอกกระโดดไปหนึ่งที <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอเคฉีกไปเล่นบ้านเล็กเลยเฮ้ยแต่บ้านเล็กโอ้โหเพื่อนปั่นอยู่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องฉีกออกครับผม เล่นตรงบนเลย ข้างบนเลยครับผม มีไม้อยู่หนึ่งแผ่น โอเค ตอนนี้รอบสวยมากเลยนะ ผมงกไม้ เหมือน <laughs> เขาจะกลัวไม้นิดนึงนะผม โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้แล้ววางแบบนี้เลยเหรอ แล้วก็รอ <laughs> เป็นไง เป็นการหยุดรอ โอเค รอบนี้น่าจะยัดจริงปะเนี่ย อุ้ยอ๋อโดนอีก โดนได้ไงวะเนี่ย ไม่น่าโดนนะ จังหวะแบบเนี้ย เอาไง วางใส่ไม้ ฉีกออกมาก่อน ต้องกดตายยากเฮ้ย คมๆไปก่อนหนึ่งที เล่นได้ครับผมเราเล่นได้นะอีกสองเครื่องผมว่าผมจุกได้วะ เหมือนเขาจะ คิดว่าผมจะวนแน่เลยวะดูดิเขายังหาผมไม่เจออยู่เลย ผมฉีกออกมาไกลแล้วนะเพื่อน เจอสายฉีกแบบนี้ก็เล่นยากครับผมฆาตกร มันจะมาปะเนี่ยอุ้ยมาจริงด้วย โอเคเหมือนจะไม่เอาผมละ ขอหาที่ปลอดภัยแกะก่อนแล้วกัน เขาน่าจะไปเจอคนใหม่แล้วนะผม ผมตอนนี้เหลือแค่สองเครื่อง ผมจะมีคะแนนปั่นกับเพื่อนไหมเนี่ย โอเคครับผมฮิวไปก่อน เราต้องแกะนะถ้าถ้าไม่แกะแล้วล้มล้มแน่ๆโอเคสวย หาเครื่องปั่นไฟเลยเฮ้ยเครื่องนี้ โอเค เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ย ใกล้ประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วมั้งเนี่ยโอ้โห โอเคเพื่อนฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนอย่าเพิ่งติด สวย แล้วก็เป็นถึงเวลาไปซ่าแล้วผมเพื่อนติดเลยเหรอ โอ้โหเพื่อนติดเลย เพื่อนแบบไม่รออะไรแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะอ้อมไปดึงแล้วกันเหมือนจะมีคนปั่นอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเคไม่ไม่เขาเขาไม่เฝ้านะเดี๋ยวผมก็ดึงเลยแล้วกัน สวยครับผม กลับมาแน่เลยวะใช่ปะ เฮ้ยเหมือนจะไม่กลับอ่ะ เขาจะไล่คนอยู่แม่เทพ แน่ๆเอ้ยกลับมา โอ้กลับมา มาเพื่อน เดี๋ยวผมจุกเอง เอาผมหรือเปล่า <laughs> เราเอาผมด้วยไง โอเค โอ้เขาแม่เทพเฮ้ยเขาบันเล็งไม่ทันแล้วเนี่ยเจ็ดสองไปก่อนใจเย็น <laughs> ใจเย็นนะเพื่อน โอ้ตรงนี้ เอาไงวางอีกาโอเคครับผม ไม่น่าโดนสวย ต้องพับไม้หรือเปล่างกไม้ก่อน <laughs> ใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นไงคือจิตวิทยาจิตวิทยา แล้วหลอกกระโดดไปหนึ่งที เอ้ยโอ้โหเกือบโดนนะเมื่อกี้ นอนรอนอนรอเลยแบบเนี้ย เอาไง <laughs> เขากลัวไม้เหรอ เขากลัวไม้อะต้องหลอกกระโดดอีกทีนึงปะเนี่ยโอ้วันนี้ต้องอีกทีนึงว่ะหลอกอีกทีนึงโอ้รอบนี้ <laughs> รอบนี้ไม่ได้วะ รอบนี้เสียวะรอบนี้เสียไม่ได้ เอาไง น่าจะพังไม้โอ้เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยทำไมเพื่อนไม่ติดวะเนี่ย น่าจะเก็บแต้มกันอยู่แน่เลยปะ โอเคงั้นผมก็จุกไอ้เขาพังว่ะ เขาพังว่ะ เพื่อนไม่รู้ว่า เขาอยู่ไหนกันแต่ว่าเขาไม่ยอมติดเครื่องนะผมเขาน่าจะ เก็บ อ่าเก็บแต้มกันอยู่แน่เลย เฮ้ยมาทางนี้ โอ้โหแม่เทพเราเราเราได้ยาวๆนะแม่เทพเนี่ย ผมต้องฉีกอะเดี๋ยวต้องรอเขาวางอีกาก่อนนะ ถ้าเขาวางอีกาเราจะฉีกนะ มาฉีกเลยจังหวะนี้ไม่วางก็ฉีก <laughs> ไม่วางก็ฉีกผมนี่มันสายฉีกอยู่แล้วไง รอตายยากผมระวังอีกาแบบนี้ ฉีกเลยครับผมใจเย็นไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกตอนนี้รอบยาวจะจัดโอเคเพื่อนยอมติดสักที กว่าเพื่อนจะยอมติด เอาไงเพื่อน นี่ไงขอตันหน้าไปก่อนหนึ่งทีแล้วส่องไฟเลย โอเคถึงเวลาที่เราต้องออกแล้วล่ะผมดูทรงละเดินเก็บตายยากก่อนเผื่อมีอุบัติเหตุ ยังตามผมอยู่ เหมือนจะไม่ตามแล้วนะผม เหมือนเขาจะไปเจอคนที่ใช่ที่มากกว่าผม โอเคแบบนี้ก็ น่าจะรอดละ ตอนนี้ถือว่าได้จุกอยู่ ก็เป็น เป็นสิ่งที่ทำให้ผมนอนหลับในทุกวันถ้าถ้าวันไหนไม่ได้จุกนี่นอนไม่หลับแล้วเนี่ย รอส่องไฟให้เพื่อนได้ไหมเนี่ย เพื่อนตายยากคมๆไปก่อนหนึ่งที รอ ผมว่าประตูอ่าล่างน่าจะเสร็จแล้วปะ เฮ้ยหลอกไฟอะไรวะน่ะ วิ่งไปดูประตูล่างก่อน โอเคประตูนี้เหมือนจะเปิดนะผม โอเคแบบนี้จีจี ขอฮิวก่อนเพื่อนอยู่ไหนอะเอ้าหายไปไหนวะคนเปิดอะ อ๋ออยู่ตรงนี้โอเค ฮิวก่อนแล้วเราค่อยไปซ่าต่อ ผมว่าต้องไปบล็อกวะเนี่ย ต้องไปบล็อกแน่เลยวะ ขอวิ่งไปก่อนแล้วกัน ไปดูประตูฝั่งนั้นผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอะประตูฝั่งนั้นไม่รู้ว่าเปิดหรือยังนะ น่าจะอยู่แถวนี้ปะ โอเคอยู่บ้านเล็กสวยงั้นเราก็จะรอ save เพื่อนเลย ตัวผมนี่เนียนไปกับข้าวโพด <laughs> เอาไง ต้องรอบล็อกหรือเปล่าไปไหนวะเหมือนจะหลงมั้น่ะ เขาไล่ใครอะ เฮ้ย ไล่ใครวะน่ะเหมือนจะหลงแน่เลยวะ โอ้หลงแบบนี้หลงชัวร์แบบนี้หลงชัวร์ ไม่โดน โอเคครับผมเราวิ่งออกไปประตูล่างเลยได้ปะ แบบนี้จะทันอยู่เฮ้ยไม่เอาผมเฉย เหมือนเขาจะไปเจอคนที่ใช่ไงเขาไล่ใครอยู่ปะเนี่ย ไล่เมกเหรออ๋อไล่เมกโอเค อยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ อยู่ไหนวะโอ้โหไปอยู่นู่นเลยผมหาตั้งนาน ส่องไฟได้ปะเมกคนนั้นจะตายแล้วด้วยไง ถ้าผมส่องไฟไม่ได้คือก็คือเขาตายไปเลยอะ ต้องรอ save เพื่อนนะผม มา เอาไงอุ้มหรือเปล่าอุ้มเลย เอาอุ้มเลยแบบนี้ได้ปะเนี่ย โอ้ไม่ได้ว่ะมันมันมีตัว ตัวละครเอ่อของผู้รอดชีวิตมันบังอยู่อะ ถ้าเป็น patch เก่านะผมว่าน่าจะบอดนะจังหวะนั้น โอเคครับผม จี จี ออกเลยแล้วกันคนนั้นตายละ เราไม่สามารถ save ชีวิตเพื่อนได้ทุกคน โอเคครับผม จี จี สวยเลยคิดว่าน่าจะบวกทำมาสักขนาดนี้ทั้งจู๊กทั้งปั่น โอ้โหไม่บวกก็ไม่รู้ว่าจะทำไงละ โอเค
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้